สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาถ่ายทอดความรู้เรื่องมาตรฐานโฮมสเตย์ไทยนะคะ เรามาดูว่า มาตรฐานโฮมสเตย์ไทยนั้นมีอะไรบ้างเนาะมีหลักเกณฑ์ยังไงในการที่จะจัดตั้งเป็นโฮมสเตย์ ได้นะคะ ถึงจะเข้าข่าย standard นะคะของโฮมสเตย์ของประเทศไทยนะคะ อันดับแรกเลยเรามาดู สัญลักษณ์ของ Homestay Standard Thailand กันนะคะ ดังที่นักเรียนเห็นในรูปนะคะ หลังคาทรงไทยลายกรนะคะ มีสีน้ำตาล ใช้เป็นสัญลักษณ์เพื่อแสดงถึงโฮมสเตย์ที่อยู่ในชนบทของประเทศไทยนะคะ ตัวอักษรโฮมสเตย์มีสีเขียว หมายถึงการท่องเที่ยวรูปแบบโฮมสเตย์ซึ่งนักท่องเที่ยวจะพักรวมกับเจ้าของบ้านนะคะ ในบ้านหลังเดียวกันนะ ตัวอักษร Standard Thailand นะคะ มีสีแดง หมายถึงคำเพื่อใช้ยืนยันว่าเป็นโฮมสเตย์ที่ได้รับมาตรฐานของประเทศไทยค่ะ มาดูความหมายของโฮมสเตย์ไทยกันนะคะ โฮมสเตย์ไทยหมายถึงการท่องเที่ยวรูปแบบหนึ่งนะ ที่นักท่องเที่ยวจะต้องพักรวมกับเจ้าของบ้านชายคาเดียวกันนะคะ หรือว่าบ้านหลังเดียวกันนั่นเอง โดยมีห้องพักหรือพื้นที่ใช้สอยภายในบ้าน ที่เจ้าของบ้านอะเหลือเนาะแล้วก็สามารถนำมาดัดแปลงให้นักท่องเที่ยวนะคะ พักได้ชั่วคราวนะ ซึ่งมีจำนวนไม่เกิน 4 ห้องนะคะ มีจำนวนไม่เกิน 4 ห้อง แล้วก็ผู้พักรวมกันนะคะ ไม่เกิน 20 คน และจะต้องมีค่าตอบแทน แล้วก็มีการจัดบริการสิ่งอำนวยความสะดวกตามความเหมาะสมนะคะ อันมีลักษณะเป็นการประกอบกิจการเพื่อหารายได้เสริมนั่นเอง สำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งโฮมสเตย์นะคะ 1 เลย เพื่อส่งเสริมให้ชุมชนนะคะ มีการจัดทำโฮมสเตย์แล้วก็เพื่อเป็นการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชนนะคะ แล้วก็ ตลอดจนเป็นชุมชนที่เข้มแข็งนะคะ สามารถพึ่งพาตนเองได้ 2. เพื่อส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาโฮมสเตย์ให้มีมาตรฐานและสามารถนำเสนอนะคะ เพื่อเข้าสู่กระบวนการรับรองมาตรฐานโฮมสเตย์ไทย นะคะ 3. นะคะ เพื่อส่งเสริมการพัฒนาโฮมสเตย์นะคะ เป็นส่วนหนึ่งของการท่องเที่ยวโดยชุมชน และคำนึงถึงความยั่งยืนของทรัพยากรธรรมชาตินะคะ และก็จะต้องคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของชุมชน โดยชุมชนเนี่ยจะเข้ามามีส่วนร่วมนะคะ แล้วก็ได้รับประโยชน์จากการท่องเที่ยวอย่างเป็นธรรม เรามาดู คุณสมบัตินะคะคุณสมบัติโฮมสเตย์ไทยเบื้องต้นกันเนาะ1นะคะเจ้าบ้านและสมาชิกในครอบครัวนะคะจะต้องถือว่าการทำโฮมสเตย์เป็นเพียงการหารายได้เสริมนะคะนอกเหนือจากอาชีพหลักของครอบครัวนะ2นะคะ มีห้องพักหรือพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านเหลือนะคะแล้วก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะคะก็สามารถนำมาดัดแปลงให้นักท่องเที่ยวเข้าพักได้ไม่เกิน4ห้องหรือว่า20คนนะคะ3นะคะ นักท่องเที่ยวเนี่ยจะต้องเข้าพักนะคะค้างแรมในชายคาเดียวกันกับเจ้าของบ้านนะโดยมีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรมแล้วก็วิถีชีวิตระหว่างกันนะคะ4นะคะสมาชิกในครอบครัวจะต้องมีความยินดีนะแล้วก็เต็มใจที่จะรับนักท่องเที่ยวให้เข้ามาพักค้างแรมในบ้านของเรานะพร้อมทั้งถ่ายทอดวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่นนะคะให้แก่นักท่องเที่ยว5นะคะเจ้าของบ้านและสมาชิกในครอบครัวจะต้องให้ความร่วมมือกับชุมชน ในการจัดการโฮมสเตย์เป็นอย่างดี 6 บ้านนั้นจะต้องเป็นสมาชิกของกลุ่มชมรมหรือสหกรณ์ที่ร่วมกันจัดทำโฮมสเตย์ของชุมชนขึ้นนะ7นะคะจำนวนหลังคาเรือนที่เป็นสมาชิกของกลุ่ม ชมรมสหกรณ์โฮมสเตย์อย่างน้อยต้อง3หลังคาเรือนขึ้นไป8นะคะบ้านที่ขอรับการประเมินทุกหลังจะต้องมีเลขที่บ้านที่ออกโดยส่วนราชการ 9 ที่ตั้งของชุมชนหรือว่าโฮมสเตย์นะคะ หรือบ้านพักเนี่ย จะต้องไม่อยู่ในพื้นที่อนุรักษ์เช่นอะไรบ้างเอ่ยอุทยานแห่งชาติเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเป็นต้นนะคะยกเว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากเจ้าของพื้นที่ที่เป็นลายลักษณ์อักษรแล้ว และสุดท้าย10นะคะ ดำเนินการจัดการโฮมสเตย์เนี่ยตามข้อกำหนดมาตรฐานโฮมสเตย์ไทยนะของกรมการท่องเที่ยวเนี่ยจะต้องไม่ต่ำกว่า6เดือนนะคะคุณสมบัติหลักๆเลย นี่นะคะก็จะเป็นเกณฑ์มาตรฐาน10ด้าน31ตัวชี้วัดนะคะที่กรมการท่องเที่ยวไทยได้จัดทำขึ้นนะคะมีอะไรบ้างไปดูกันเลย1นะคะด้านที่พัก จะประกอบไปด้วย4ตัวชี้วัดนะคะตัวชี้วัดแรกก็คือลักษณะของบ้านพักที่เป็นสัดส่วนในที่นี้ก็คือเป็นบ้านของเจ้าของบ้านเนาะที่มีการแบ่งที่นอนนะคะหรือว่าห้องนอนมีการแบ่งที่นอนหรือว่าห้องนอนอย่างเป็นสัดส่วนนะคะต่อมา ที่พักที่นอนสะอาดและสบายก็คือมีที่นอนสำหรับนักท่องเที่ยวอาจจะเป็นเตียงเป็นฟูกเป็นเสื่อก็ได้นะแล้วก็จะต้องมีมุ้งหรือว่ามุ้งลวดนะคะเพื่อป้องกันยุงแล้วก็แมลง นอกจากนี้จะต้องมีเครื่องนอนก็คือหมอนผ้าห่มปลอกหมอนนะคะแล้วก็จะต้องทำความสะอาดทุกครั้งเมื่อมีการเปลี่ยนนักท่องเที่ยวเข้ามาพักจะต้องมีการทำความสะอาดทุกครั้ง มีราวตากผ้าแล้วก็ที่เก็บเสื้อผ้านะคะต่อมาจะเป็นห้องอาบน้ำและห้องส้วมที่สะอาดมิดชิดนะคะก็คือมีความปลอดภัยมีกลอนล็อกประตูมีถังขยะในห้องน้ำนะคะมีการแยกขันอาบน้ำแล้วก็น้ำที่ใช้จะต้องเป็นน้ำที่มีความสะอาดนะคะอาจจะเป็นน้ำประปาหมู่บ้านหรือว่าประปาภูเขาเนาะ มีมุมพักผ่อนภายในบ้านหรือว่าชุมชน นะคะก็คือมีมุมที่ สงบสบายเนาะภายในบ้านอย่างเช่นใต้ต้นไม้ลานหน้าบ้านหรือว่าศาลาหน้าบ้านนะคะและจะต้องมีการดูแลความสะอาดของบริเวณนั้นนะไม่ให้มีขยะนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นด้านของอาหารนะคะด้านที่2ก็คือด้านอาหารจะประกอบไปด้วย4ตัวชี้วัด ตัวชี้วัดแรกนะคะชนิดของอาหารและวัตถุดิบ ที่ใช้ในการประกอบอาหาร ชนิดของอาหารและวัตถุดิบนะคะก็คือจะต้องมีปริมาณนะคะมีปริมาณประเภทอาหารที่เหมาะสมนะจะต้องเป็นวัตถุดิบนะคะที่ผลิตใน ท้องถิ่นของเรานะคะไม่ซื้ออาหารถุงนะคะแล้วก็คือเราจะทำการประกอบอาหารเองนะคะ2ก็คือมีน้ำดื่มที่สะอาด ก็คือมีที่เก็บน้ำภาชนะเก็บน้ำที่สะอาดไม่มีตะกอนมีน้ำดื่มที่สะอาดผ่านกระบวนการทำความสะอาดอย่างดีนะคะ3ภาชนะที่บรรจุอาหารจะต้องสะอาดนะคะ เช่นพวกถ้วยพวกจานพวกช้อนพวกชามเนาะจะต้องมีช้อนกลางด้วยนะคะไม่มีคราบแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวไม่มีกลิ่นอับนะคะ ข้อ3นะคะจะเป็นด้านความปลอดภัย จะประกอบไปด้วย2ตัวชี้วัดนะคะก็คือมีการเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะจะต้องมียาสามัญเนาะยาสามัญประจำบ้านเนาะจะต้องมีไว้แล้วก็อยู่ในสภาพที่ใช้ได้ทันทีนะคะไม่มีการหมดอายุเพราะฉะนั้นเราจะต้องตรวจเช็คอยู่เสมอนะคะแล้วก็เจ้าของบ้านนะคะควรจะมีการสอบถามประวัตินะคะว่ามีโรคประจำตัวหรือเปล่าหรือว่าแพ้ยาอะไรนะคะก่อนที่จะให้นักท่องเที่ยวเข้าพักกับเรานะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการจัดเวรยามดูแลความปลอดภัยนะจะต้องมีการแจ้งให้ผู้ใหญ่บ้านหรือว่ากำนันนะคะทราบว่ามีนักท่องเที่ยวของเราอยู่ในบ้านด้วยเพื่อขอความช่วยเหลือแล้วก็ขอความร่วมมือในการดูแลรักษาความสงบความปลอดภัยนะคะมีการจัดเวรยามดูแลรักษาความปลอดภัยของชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินนะคะเช่นรถยนต์ของนักท่องเที่ยวเนาะที่จอดไว้ที่บ้านของเรานะคะ ต่อมาข้อ4ค่ะด้านอัธยาศัยไมตรีของเจ้าบ้านและสมาชิก ประกอบไปด้วย2ตัวชี้วัดนะ1ก็คือการต้อนรับแล้วก็การสร้างความคุ้นเคย ก็คือมีการแนะนำตัว มีการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนะคะที่อยู่ใกล้กับบ้านของเราเนาะแล้วก็มีการ ทำกิจกรรมร่วมกันอาจจะเป็นการเก็บผักก็ได้เก็บผักสวนครัวหรือว่าทำกับข้าวร่วมกันก็เป็นการสร้างความคุ้นเคยได้เหมือนกันนะ แล้วก็ต่อมานะคะการสร้างกิจกรรมแลกเปลี่ยนความรู้ในวิถีของชุมชน ก็คือเจ้าบ้านเนี่ยก็จะมีการแลกเปลี่ยนนะคะให้ข้อมูลอาจจะเป็นพวกเอกสารภาพถ่ายการเล่าเรื่องเนาะของ ชุมชน ก็คือทำให้เราทราบข้อมูลของวัฒนธรรมความเป็นอยู่นะคะแล้วก็เจ้าของบ้านก็เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวนะคะได้เรียนรู้วิถีชีวิตของชุมชนด้วยตนเองอย่างเช่นไปไร่ไปนา ออกทะเลเก็บใบชาทอผ้าจักสานเป็นต้นนะคะซึ่งจะเป็นโอกาสของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้วิถีชีวิต 5นะคะด้านรายการนำเที่ยวเนาะก็ประกอบไปด้วย3ตัวชี้วัดนะคะ 1. มีรายการนำเที่ยวที่ชัดเจนซึ่งจะต้องผ่านการยอมรับจากชุมชนด้วยนะคะก็คือมีการวางแผนโปรแกรมการท่องเที่ยวในแต่ละวันเนาะแล้วก็ มีโปรแกรมการท่องเที่ยวที่เผยแพร่สู่สาธารณะนักท่องเที่ยวเนี่ย ก็คือเห็นได้ชัดเจนนะคะแล้วก็สอดคล้องกับสภาพความเป็นจริงของชุมชน 2. ข้อมูลกิจกรรมการท่องเที่ยวมีการ บอกรายละเอียดของกิจกรรมในโปรแกรมการท่องเที่ยวของเรานะคะว่ามีหลากหลายแบบยังไงบ้างไปที่ไหนภูมิศาสตร์เป็นอย่างไรสังคมวัฒนธรรมนะคะเพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้ตัดสินใจเลือกโปรแกรม ทัวร์นั้น 3นะคะเจ้าของบ้านเป็นมัคคุเทศก์ท้องถิ่นหรือประสานงานให้มัคคุเทศก์ท้องถิ่นเนี่ยนำเที่ยว เจ้าของบ้านเป็นผู้นำเที่ยวนะคะเพื่อให้ความรู้เข้าความเข้าใจเกี่ยวกับทรัพยากรสิ่งแวดล้อมวัฒนธรรมศิลปะสถาปัตยกรรมการแสดงค่านิยมต่างๆแล้วก็มีการจัดทำสื่อนะคะเช่นสิ่งพิมพ์รูปภาพภาพวาดนะเพื่อให้ความรู้กับนักท่องเที่ยว มาดูข้อ 6 กันค่ะด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ประกอบไปด้วยทั้งหมด4ตัวชี้วัดนะคะตัวชี้วัดแรกมีแหล่งท่องเที่ยวภายในชุมชนหรือบริเวณใกล้เคียงนะก็ต้องมีแหล่งท่องเที่ยวนะคะที่ดึงดูดความสนใจของนักท่องเที่ยวเนาะซึ่งอาจจะเป็นแหล่งธรรมชาติเช่นแม่น้ำ ภูเขาน้ำตกนะคะหรือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะได้แก่วัดเจดีย์แบบนี้ก็ได้เนาะ ข้อ2นะคะก็คือมีการดูแลแหล่งท่องเที่ยวเนาะชุมชนจะต้องมีกฎกติกานะคะในการใช้ทรัพยากรการท่องเที่ยวที่ชัดเจนนะเพื่อ ให้การใช้ประโยชน์เนี่ยเป็นไปอย่างยั่งยืนเช่นปริมาณนักท่องเที่ยวนะคะที่ชุมชนสามารถรองรับได้การไม่เก็บพันธุ์พืชออกจากป่าแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการดูแลแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ต่อมานะคะมีแผนงานหรือมาตรการการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ องค์กรปกครองท้องถิ่นนะคะหรือว่าชุมชนกลุ่มโฮมสเตย์ใดๆก็ตามนะจะต้องมีแผนการมาตรการนะคะแล้วก็แนวทางการปฏิบัติในการจัดการขยะอย่างถูกวิธีเช่นการแยกขยะ การไม่เผาขยะเป็นต้นนะ แล้วก็มีกิจกรรมในการลดผลกระทบจากการท่องเที่ยวนะคะเพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แล้วก็ลดสภาวะโลกร้อนด้วยนะคะจะต้องเน้นใช้ทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่นเช่นห่อข้าวด้วยวัสดุที่มาจากธรรมชาติ เราอาจจะห่อข้าวจากใบตองก็ได้เนาะก็ย่อยสลายได้ง่ายเหมือนกันไม่ทำให้โลกร้อนนะคะแล้วก็อาจจะมีการจัดกิจกรรมนะคะที่ลดการใช้ทรัพยากรอย่างสิ้นเปลืองนะคะเช่นการใช้จักรยานแทนการใช้รถยนต์นะใช้เรือพายแทนการใช้เครื่องยนต์นะคะ ต่อมาจะเป็นด้านวัฒนธรรมนะคะก็จะประกอบไปด้วย2ตัวชี้วัด ก็จะมี1นะคะการดำรงรักษาซึ่งวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นเนาะก็จะเป็น มีบ้านเก่าหรือว่าบ้านที่แสดงถึงวัฒนธรรมนะคะดั้งเดิมเพื่อสร้างความสนใจแก่นักท่องเที่ยวแล้วก็มีการรวบรวมความรู้นะคะแต่ละด้านเนาะเพื่อนำไปเผยแพร่ให้กับนักท่องเที่ยวได้รับ ชมแล้วก็ได้ทราบข้อมูลกันนะคะ2นะคะการรักษาวิถีชุมชนคงไว้เป็นกิจวัตรปกติยังไงก็คือ มีการดำเนินวิถีชีวิตนะคะที่เป็นปกติเช่นการตักบาตรตอนเช้า การ ทำบุญที่วัดได้เหมือนกันนะคะการไหว้ศาลปู่ตา แบบนี้ก็ถือว่าเป็นการรักษาวิถีชุมชนนะคะ8นะคะ จะเป็นด้านการสร้างคุณค่าและมูลค่าของผลิตภัณฑ์ชุมชนก็ประกอบไปด้วย2ตัวชี้วัดเช่นกัน 1 ตัวชี้วัดแรกผลิตภัณฑ์จากชุมชนเพื่อเป็นของที่ระลึกของฝากหรือจำหน่ายแก่นักท่องเที่ยวแต่ละจุด จะต้องมีผลผลิตหรือว่าผลิตภัณฑ์นะคะที่ชุมชนเนี่ยทำขึ้นมาเอง จากนั้นก็จัดจำหน่ายให้แก่นักท่องเที่ยวนะคะทั้งเป็นของบริโภคสิ่งประดิษฐ์สิ่งทอเสื้อผ้าของที่ระลึกโดยใช้วัตถุแล้วก็วัตถุดิบท้องถิ่นเป็นหลักนะคะตัวชี้วัดที่2มีผลิตภัณฑ์ที่สร้างคุณค่าและมูลค่าที่เป็นเอกลักษณ์ของชุมชน ยังไงก็คือการนำเอาความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะมาจัดเป็นกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อให้คนในชุมชนเนี่ยเกิดความภาคภูมิใจในท้องถิ่นของตนเองนะคะ พร้อม พร้อมกับสามารถจัดทำกิจกรรมการท่องเที่ยวได้เช่นการสอนการทอผ้าการจักสานการละเล่นต่างๆนะก็คือการสอนนักท่องเที่ยวนะคะให้เขาได้รู้เรียนรู้ถึงวัฒนธรรมวิถีชีวิตของชุมชนของเรานะคะ9นะคะด้านการบริหารของกลุ่มโฮมสเตย์นะคะก็ประกอบไปด้วย6ตัวชี้วัด ตัวชี้วัดแรกนะคะมีการรวมกลุ่มของชาวบ้าน การบริหารจัดการนะคะจะต้องเป็นการรวมกลุ่มโดยมีส่วนร่วมเนาะของชุมชนสมาชิกชุมชนแล้วก็ผู้คนในชุมชนนะคะจะต้องมีความรู้ความเข้าใจแล้วก็แนวคิดหลักการวัตถุประสงค์วิธีการของโฮมสเตย์ด้วยนะ2นะคะคณะกรรมการบริหารกลุ่มโฮมสเตย์นะคะจะต้องมีการเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารขึ้นมาได้แก่ประธานรองประธานเหรัญญิกแล้วก็กิจกรรมฝ่ายต่างๆกรรมการฝ่ายต่างๆนะคะตามความเหมาะสมเนาะของแต่ละชุมชน คณะกรรมการทุกท่านเนี่ยจะต้องมีความรู้นะคะแล้วก็ความเข้าใจ ในปรัชญาของชุมชนของเรานะคะ3นะคะกฎกติกาการทำงานของคณะกรรมการจะต้องมีวาระการทำงานมีกฎมีกติกาการทำงานร่วมกันนะเช่นการจัดประชุมอย่างต่อเนื่องนะคะหรือว่าจัดประชุมก่อนที่นักท่องเที่ยวจะเข้ามาพักนะคะ เพื่อเป็นการวางแผนเนาะวางแผนในการที่จะแก้ปัญหาที่เราเจอเฉพาะหน้านะคะหรือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมที่จะรับต้อนรับนักท่องเที่ยว 4นะคะมีการกระจายผลประโยชน์อย่างเป็นธรรม นะคะวันนี้ครูก็จะพูดผิดพูดถูกนิดนึงนะคะ <laughs> มีการกระจายผลประโยชน์อย่างเป็นธรรมยังไงก็คือมีแนวปฏิบัติในการหมุนเวียนการให้บริการเช่นบ้านรถเรือมัคคุเทศก์เป็นต้นนะคะมีระบบการคิดราคาที่เป็นที่ยอมรับของกลุ่มเนาะแล้วก็มีการจัดสรรรายได้เข้ากองทุนชุมชนด้วยนะ5นะคะระบบการจองล่วงหน้าและการลงทะเบียนชำระเงินล่วงหน้านะคะจะต้องมีระบบการจองล่วงหน้ามีการลงทะเบียนของนักท่องเที่ยวนะคะเพื่อเป็นข้อมูลในการเตรียมการแล้วก็การให้บริการแก่นักท่องเที่ยวนะคะมีการชำระเงินล่วงหน้าในอัตราส่วนที่ทางกลุ่มเป็นคนกำหนดนะคะเสมือนว่าถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือเหมือนเงินค่ามัดจำนะคะหรือว่าถ้าอยากจ่ายหมดเลยก็ได้เช่นกัน ข้อ6นะคะรายละเอียดค่าธรรมเนียมและบริการต่างๆที่ชัดเจนและเป็นปัจจุบันก็คือมีการระบุค่าธรรมเนียมค่าบริการต่างๆที่เป็นปัจจุบันแล้วก็ชัดเจนเนาะอย่างเช่นค่าอะไรบ้างค่าที่พักค่าอาหารค่านำเที่ยวค่ากิจกรรมต่างๆนะคะ และสุดท้ายนะคะด้านการประชาสัมพันธ์ก็ประกอบไปด้วย2ตัวชี้วัดเนาะก็มีเอกสารสิ่งพิมพ์ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของชุมชนเช่นมีคู่มือมีแผนพับแผนที่การเดินทางโปรแกรมการท่องเที่ยวกิจกรรมราคาและสถานที่ติดต่อนะคะ2นะคะมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ก็คือมีเป้าหมายมีแผนงานการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์กับกลุ่มเป้าหมายของลูกค้าของเราหรือว่านักท่องเที่ยวของเราที่เราต้องการที่จะให้เขาเข้ามาพักกับเรานะคะอย่างชัดเจนนะคะ โอเคก็จบลงไปแล้วนะคะกับเกณฑ์มาตรฐานโฮมสเตย์ไทยของเรานะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะทุกคนที่ตั้งใจรับชมจนจบคลิปนะคะหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้รับชมไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ